เดินทางมาถึงภายในพิธีเปิดงานของเราแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตต้อนรับด้วยครับผมสำหรับรองศาสตราจารย์ดรวีรพงษ์มาลัยนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลาง และขนาดย่อมสสวนั่นเองนะครับ สวัสดีท่านประธานด้วยนะคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับ วันนี้ท่านให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดงานนะครับ
เป็นประธานเปิดงานในวันนี้นะคะ
มาพร้อมกับแขกผู้มีเกียรติหลาย ๆ ท่านนะครับ พร้อมกับขบวนกลองยาวด้วยนะครับ กลองยาวนะครับ
ของโรงเรียนอุตสาหการแสดงนางรำสวยๆจากชมรมรักรำวงจากเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราค่ะ
ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ากลองยาวนะครับก็ไปร่วมตั้งแถวต้อนรับ แล้วก็ร่วมในขบวนแห่
สวยงามมากเลยค่ะวันนี้ยิ่งใหญ่ตระการตาค่ะ
เป็นการรับแขกบ้านแขกเมืองแบบไทยๆของเราด้วยนะครับ
สมฐานะมากค่ะ ที่มาจัดงานในวันนี้ไม่ผิดหวังจริงๆที่เลือกเป็นหนึ่งในสิบจังหวัดนะคะ ที่ได้รับเลือกให้จัดงานโครงการใหญ่นี้ค่ะ
ก็ต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับและท่านประธานนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรศรีพงษ์มาลัยครับผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมนะครับสสวครับรวมไปถึงท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับท่าน สมบูรณ์ปัญญาครับ ขอเสียงปรบมือให้กับรำกลองยาวสวยๆนะครับ สวยงามตระการตามากๆครับ นี่เป็นการไล่รำต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองของคนแปดริ้วของเรานะครับ
ค่ะ
จากโรงเรียนอุตสาหการแสดงและนางรำสวยๆจากชมรมรักรำวงของเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรานะครับสวยงามมากๆที่มา
รักรำวง ค่ะ สวยงามตระการ